องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลม
ครับก็กลับสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ DB Variety ครับกับผมตีอ้วนนะครับ และที่อยู่ข้างๆผมก็เบเดอร์แจ็คนะครับ รองผู้อำนวยการศูนย์เยาวชนครับ
ครับผม
สีอ้วน
ต่อไปนะครับเรป้อหลังจากที่เรป้อพักเหนื่อยแล้วนะครับเราก็จะไปดูว่าน้องๆนะครับพอเวลาเข้าชมรมมีอะไรบ้างนะครับ
ครับผม ครับผม มีชมรมด้วย
ครับผมแน่นอนครับที่นี่เราฝึกทุกอย่างนะครับเท่าที่
ครับผม คล้ายๆเป็นงานอดิเรกหรือเปล่าครับชมรมนี่
ใช่ครับก็คือใครอยากจะทำอะไรในแง่ที่ว่ามีกิจกรรมรองรับตลอดเวลา
ฝึกความสามารถตัวเอง ไปดูเลยดีกว่าครับ อย่ารอช้า
มีตีติดจออยู่ด้วยเนาะ
นี่ก็เป็น
ประดิษฐ์นะครับครับผมเขาประดิษฐ์อะไรครับเนี่ย
ประดิษฐ์ นี่จะเป็นลูกปัดเป็นดาวนะครับประดิษฐ์ดาว
อ๋อ
ก็เรียกพ่ออยากทดลองก็ได้นะครับ
น้องคนนี้เก่งนะเนี่ยดูดิขึ้นรูปนะ
นั้นชื่อน้องนัทนะครับ
เก่ง อ๋อนี่คือผลงานที่แต่ละที่เด็กเราจะมาทำอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมใช่แล้วครับ
ขออนุญาตนะครับ อันนี้ฝีมือใครครับเนี่ยอันนี้ฝีมือใครครับ
ก็น้องๆคนใดคนหนึ่งในที่นี่แหละครับ
ยากไหมครับเนี่ยการทำอย่างนี้ ยากไหมครับ
ก็ต้องใช้จริงๆไม่ยากนะครับเพราะว่าเราเริ่มจากง่ายๆก่อน
ครับผม
จากนั้นค่อยๆซับซ้อนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็จะดูว่าเด็กสามารถทำได้แค่ไหน
ครับ วงนี้รู้สึกเป็นรูปดาวแล้ววงนู้นนะครับ
เรามาดูกัน
อาจจะไปดูดีกว่า กระดาษเพียบเลยวงนี้
โอ้ กระดาษนี่เปลืองกันบ้างเหรอเนี่ย เปลืองกระดาษ
ตอนนี้นะครับคือซิสเตอร์นะครับเป็นหัวหน้าชมรม
ครับ
Youth นะครับ
ครับสวัสดีครับซิสเตอร์ครับผมตีอ้วนนะครับยินดีที่รู้จักครับ
ตีอ้วนตีเล็กมาแล้วครับ ตีอ้วน
ตอนนี้กำลังประดิษฐ์อะไรการ์ดใช่ไหมครับ
ซิสเตอร์กำลังสอนอะไรเด็กๆนะครับตอนนี้ครับ
อ๋อกำลังทำการ์ดเนาะไม่ใช่การ์ดดอก
อะไรนะครับ ผมขออนุญาตแตะได้ไหมครับ
แต่ด้านนู้นนี่
สวยเหมือนกันเนี่ย โอ้ยแล้วแจ็คสวยมากนะครับ
มองหน้าสักอัน
ฝีมือเด็กๆกันเนี่ย
ฝีมือน้อง
หน้าสักอันหนึ่งนะครับ
อ๋อเด็กคนนี้นะครับโอ้ แล้วนี่ใครนะครับ
อ๋อนี่ก็คือพี่เลี้ยงนะครับที่มา
ที่จะช่วยเด็กๆใช่ไหมครับ
ครับ มาเรียนรู้ด้วยนะครับพี่เลี้ยงก็ถือว่ามาเรียน
ครับ
กระบวนการสามคน พวกนี้มันแน่นอน
นี่ก็เป็นชมรมดนตรีนะครับอาจจะ
เสียงดังไปหน่อยเสียงดังไปหน่อย
เสียงคึกคักมากเลยครับตอนนี้โอ้โห
ล็อกครับที่นี่ครับ
เอ้า เด็กๆนะครับเด็กหมดเลยเนี่ยดู เด็กๆตีครับ เข้าไปได้ไหมครับเนี่ย เข้าไปได้ไหมครับ
เข้าได้แต่ว่าเสียงดังนะครับ
นี่คือหัวหน้าชมรมนะครับ
โหฝีมือ
นี่
เล่นเบสนะครับเนี่ย
เล่นได้ทุกอย่างนะครับไล่มาตั้งแต่
อ๋อนี่เราเด็กๆศูนย์เยาวชนเราหมดเลยใช่ไหมครับ
น้องๆมีกี่คนเนี่ย
ครับผมมือกลองก็
ครับผม
ยังไม่โอ้สามคน
มือ ถ้าผมไปแจมด้วยได้ไหมครับเนี่ย
นักร้องก็เป็นรุ่นได้ครับเป็นลองทดสอบมือกลองลองดูนะครับ
ผมมือกลองนะครับขอลองตีกลองหน่อยนะครับ
เดี๋ยวผมร้องให้แล้วกันครับจะบอกเดี๋ยวแบงค์ร้องนะครับ
ร้องให้ครับ ขออนุญาตลองตีหน่อยนะครับ
เอาเลย
น้องๆเล่นเพลงไหนได้ครับบอกพี่นะเดี๋ยวพี่เล่นให้
เป็ด
รู้สึกว่ากลองมันก็
เฮ้ยเด็กมาเล่นแล้ว
ผมไม่เคยเห็นกลองแบบนี้นะครับแต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะครับแต่ผมก็ตีได้ครับ
ประยุกต์ครับลองประยุกต์ครับ
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจ
ครับหลังจากเราไปฟังดนตรีมาแล้วนะครับ ล็อกครับ
มันมากเลยครับ ผมไปตีมาเมื่อกี้
นี่ ครับเดี๋ยวเราจะพาคุณตี๋อ้วนนะครับ
ครับ
มาดูว่าที่นี่มีอะไรบ้าง ที่นี่ก็จะเป็นพวกโต๊ะโกนะครับเป็น กีฬาในร่มนะครับที่เด็กได้เล่นนะครับ มีโต๊ะปิงปองนะครับ
สนุกเลยครับ
ครับ
ยากไม่ยาก
ใช้ ต้องอาศัยว่าต้องเล่นบ่อยๆนะครับก็รู้ นี่ก็มีเบียร์นะครับตัวนี้ลูกชายใหญ่
อุ้ยเดี๋ยวแจ๊คครับ
ครับ
มีห้องคอมพิวเตอร์ด้วยแล้วนะ
มีครับเอ้ยมีครับมีครับ
โอ้โหผมเห็นคอมพิวเตอร์ อย่างนี้ต้องรีบไปดูแล้ว
ตี๋อ้วนก่อนที่จะไปห้องคอมพิวเตอร์นะครับคุณตี๋อ้วน
ครับผม
เรามีห้องคีย์บอร์ดนะครับ
คีย์บอร์ดอีก
มาครับ
ผมนึกว่ามีแต่ล็อกเนี่ยที่มีคีย์บอร์ดด้วย เอาอะไรเอาอะไรนะ
เชิญครับ
โอ้ นี่เป็นคีย์บอร์ดอย่างดีเลยครับเนี่ย แล้วเล่นเพลงอะไรเป็นบ้างครับเนี่ย ฮะ อยู่ใต้ลำโพงอ๋อ หรือเสียงวาจาอ๋อเป็นเพลงของศูนย์เยาวชนใช่ไหมครับ ไหนๆลองเล่นโชว์หน่อยได้ไหมครับ
ของที่แข่งมา แต่เราอยาก
รู้สึกผมไม่ได้ยินครับเนี่ย อ๋ออยู่หูฟังโอ้โทษทีโอ้ใส่หูฟังไม่เป็นไรเล่นไปเลยเล่นเลยไม่รบกวนแล้วครับอ่ะ
อ้าว
เป็นไงเล่นได้ไหมครับยากไหม เกาหัวนี่ยากไหมเนี่ย ไม่ยากอ่ะไหนโชว์หน่อยโดไหนโด โด เล มี ฟาโซลลา ลา ลา
นี่
ที
แล้วก็
อ้าวไม่เป็นไรนะครับอ๋อก็เก่งเหมือนกัน
ได้มีโอกาส
แล้วใครฝึกเราอ่ะใครเป็นคนสอน
ทำไมไม่ต้องเรียน
คนไหนครับคนไหน เสื้อสีขาวสอนนะครับอ๋ออย่างนี้ ครับยินดีที่ได้รู้จักครับก็ดูแลห้องนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
สองคนนะครับแล้ว
เป็น
มีเด็กมาเรียนประมาณเท่าไหร่ครับ
อ๋อ จริงๆเด็กไม่ค่อยมาเท่าไหร่แต่ ส่วนใหญ่เขาเข้ามาเล่นเฉยๆแต่เด็กที่มาเรียนจริงๆก็มีน้อย
ครับผม
แต่ ครับเชิญครับเดี๋ยวนี้เป็นห้องคอมพิวเตอร์นะครับ
โอ้โหเย็นเฉียบเลยครับ รู้สึกว่าผมไม่อยากออกไปข้างนอกแล้วผมขออยู่ห้องนี้ดีกว่า
นี่แหละครับ ดูเสน่ห์ของห้องนี้เลยครับ
ครับผม
เนื่องจากจะมีคอมพิวเตอร์แล้วนะครับนอกจากมีคอมเสร็จแล้วเราก็ยังมีห้องเป็นห้องเดียวนะครับที่มีแอร์นะครับ
ครับผม
ห้องที่เย็น
โอ้เด็กๆนี่เล่นเกมอยู่เลยเนี่ย
ครับ
บางคนก็เล่นอินเทอร์เน็ต
ก็มีบางคนก็มีฝึกพิมพ์นะครับฝึกพิมพ์แล้วก็บางคนพอพิมพ์เสร็จนะครับก็ให้เล่นเกมนะครับแต่เราก็จำกัดเวลาครับว่าต้องเล่น
แล้วมีผู้ดูแลไหมครับเนี่ย
มีครับนี่ผู้ดูแล
อ๋อสวัสดีครับ
ถ้าอยากทราบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมตีอ้วนครับจาก DB Variety ครับยินดีที่รู้จักครับ
ครับผม ครับผมมาเดอร์ทูครับ
ครับมาได้ทูครับผม
ครับผม
มาได้ทูเป็นผู้ดูแลห้องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
แล้วอย่างนี้ถ้าเด็กมาเยอะอย่างนี้จะแบ่งไงครับเนี่ย
ก็เราก็แบ่งตามรุ่นนะครับแล้วก็แต่ละรุ่นก็จะมีเวลานะครับ
อ๋อคือเป็นตามรุ่น
เนื่องจากว่าเด็กเยอะนะครับ
ส่วนใหญ่เล่นอะไรกันครับ
ก็ตอนแรกก็จะฝึกทีมครับฝึกทีมหลังจากที่เสร็จทีมก็จะปล่อยโอกาสให้เด็กเล่นเกม
ฝึกพิมพ์ ครับ เล่นเกม
เช่นตอนนี้นะครับเขาก็ฝึกทีมกันเสร็จแล้วก็เลยเล่นเกมตามอัธยาศัย
เดี๋ยวผมขอลองไปเล่นเขาหน่อยนะ
เอาได้เลยครับเชิญนะครับครับ ด้านนี้เลยครับ
บูมแฟดเหรอ อ๋อเป็นไงสนุกไหม แล้วพวก brother ที่เขาดูแลนี่เขาเก็บตังค์เราไหมครับ ฟรีเหรอครับ จริงปะเนี่ย
จริงครับผม
ฟรีอย่างนี้ผมเล่นบ้างดีกว่านะ เล่นบ้างดีกว่าฟรีครับท่านผู้ชมนี้ผมขอเล่นแล้ว3 ชั่วโมงเลย
ท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้เอง อยู่ที่ฉัน
ครับบราเดอร์แจ็คครับผมมีสิ่งหนึ่งที่ ผมอยากจะถามบราเดอร์แจ็คตรงๆนะครับก็คือบางทีเนี่ย ผมอยู่ท่ามกลางเยาวชนนะครับบางทีผมก็เห็นว่าเยาวชนบางคนนี่ดื้อนะครับ ดื้อมากแบบพูดอะไรบางทีนี้ไม่ฟังเหมือนกันนะครับ
ครับดื้อครับ ใช่
เยาวชนเราก็มีหลากหลายประเภทบางคนก็ เด็กดีอยู่แล้ว แต่ว่าผมเห็นว่า บางทีทำงานอย่างเงี้ยผมเห็นว่าพี่เลี้ยงเข้าไปทุ่มเทอย่างเงี้ย บางทีผมเห็นว่า เขาก็เหนื่อยนะครับ ที่จะอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมถามส่วนตัวได้แจ็คครับบางทีทำงานแบบนี้ครับรู้สึกเหนื่อยบ้างไหมครับ
โอ้มันก็ต้องมีบ้างแหละครับคุณตี๋อ้วนครับ
ครับ
ก็เนื่องจากว่าเราได้เจออะไรนะครับเราได้อยู่กับเด็กนะครับก็อยู่ทุกอาทิตย์นะครับอยู่ทุกอาทิตย์เลยนะครับทุกสัปดาห์เรา
ทุกอาทิตย์เลยนั่นแหละครับ ไม่เบื่อแล้วครับหรือว่า
เบื่อครับมีบางอารมณ์ที่เราต้องเบื่อแล้วก็มีบางอารมณ์ที่ขี้เกียจนะครับก็เหนื่อยนะครับ
ครับ ขี้เกียจนี่คือแบบ โอ้ขี้เกียจจะดูแลนะเด็กดื้อเหลือเกินอะไรแบบนี้
โอ้วันนั้นก็คือครับผมเด็กดื้อครับก็คือ ทำให้เรา ก็อาจจะท้อบ้างนะครับแต่ว่า
ครับ
ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า ศูนย์เยาวชนนะครับ เป็นกำเนิดมาจากคุณพ่อบอสโกนะครับ
ครับผม
ซึ่งคุณพ่อบอสโกก็ได้รับพระพรพิเศษก็คือความรัก ต่อบรรดาเด็กๆและเยาวชนนะครับสิ่งนี้ ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราด้วยนะครับเป็นพระพรพิเศษที่พวกเราแต่ละคนได้รับในการที่จะแสดงความรักต่อเด็กๆก็คือสรุปง่ายๆนะครับก็คือ
ครับ
แรงบันดาลใจก็มาจากความรัก
ความรักที่ คุณพ่อบอสโกมีให้กับเด็กๆในสมัยนั้น
ครับผม
ก็เหมือนกับความรักของเราที่มีให้กับเด็กๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
สิ่งนี้เองที่ผลักดันให้เราทำงานเพื่อเยาวชนต่อไป
ใช่ครับถ้าไม่รักก็อย่างเราทำงานต่างๆนะครับถ้าไม่รักเราก็ทำสิ่งนั้นไม่ได้แน่นอน
เรารักเด็กๆ ครับสำหรับรายการ DB Variety ประจำปีนี้นะครับผมตีอ้วนก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มีโอกาสมาในสถานที่ที่เรียกว่าศูนย์เยาวชนแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นขององค์กรคณะนักบวชคาทอลิก คณะนักบวชที่มีชื่อว่าซาเลเซียนเป็นผู้ดูแลนะครับ ผมก็รู้สึกถึงการที่ บรรดาบราเดอร์มีความทุ่มเท ในสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับอย่างที่บราเดอร์แจ็คได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับ สุดท้ายนี้รายการของเราก็อยากที่จะขอบคุณนะครับบราเดอร์กิติชัยนะครับรองผู้อำนวยการศูนย์นะครับที่ได้มีโอกาสให้ทีมงานของพวกเราได้มีโอกาสมาสัมผัสชีวิตมาดูกิจการของบราเดอร์นะครับแล้วก็ของคุณพ่อที่ดูแลด้วยนะครับ ก็ดีใจครับ
ขอบคุณครับด้วยความยินดีครับผม
ครับไว้มีโอกาสหน้าจะมาใหม่
ครับผมด้วยความยินดีครับเชิญได้ประตูของเราเปิดตลอดเวลานะครับ
ครับผม ครับสำหรับวันนี้ รายการ DB Variety ขอลาไปก่อนครับผม ตีอ้วนและบราเดอร์กิติชัยใสสว่างลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ